การใช้งาน เอ็ม จี ห้า การทำงานของ Cruise Control และระบบจำกัดความเร็ว ตำแหน่งก้านควบคุมความเร็วอัตโนมัติจะอยู่ด้านล่างของก้านควบคุมระบบไฟ เมื่อเปิดระบบควบคุมความเร็วอัตโนมัติ จะมีสัญลักษณ์ไฟปรากฏขึ้นที่หน้าปัดรถ การตั้งค่าระบบควบคุมความเร็วอัตโนมัติ จะสามารถทำได้ที่ความเร็ว สี่สิบ กิโลเมตรต่อชั่วโมงเป็นต้นไป โดยการกดที่ปุ่ม Set เมื่อรถวิ่งอยู่ในความเร็วที่ต้องการ เมื่อระบบทำงานแล้ว สัญลักษณ์ไฟจะเปลี่ยนเป็นสีเขียว และสามารถเพิ่มความเร็วได้ด้วยการดันก้านควบคุมขึ้น จนได้ความเร็วที่ต้องการ หรือลดความเร็วด้วยการกดปลายก้านควบคุมลง จนได้ความเร็วที่ต้องการ เมื่อผู้ขับขี่เหยียบเบรก ระบบจะตัดการทำงานโดยอัตโนมัติ ถ้าผู้ขับขี่ต้องการที่จะให้ระบบทำงานอีกครั้ง โดยที่ใช้ความเร็วที่เคยตั้งไว้ ให้ดึงก้านเข้าหาตัวแล้วปล่อย